สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถเป็น Corolla Altis นะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาดำนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสี่พัน โลนะคะ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสี่พัน โลนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้นะคะขายในราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ห้าแสนแปดหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะคุณลูกค้าฐานเงินเดือนนะคะ หนึ่ง อ่า สองหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมแล้วนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะพาลูกค้าท่านเลยนะคะ ไปรับชมรับฟังกันค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสีสวยนะคะ เดิมบางทั้งคันนะคะคุณลูกค้ารับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่มีชนอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดแต่งแต่อย่างใดนะคะ เราขายแต่รถเดิมนะคะ รถคุณภาพคัดเกรดทุกคันค่ะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ดวงกลมโตเฉี่ยวอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมกับโครเมียมนะคะ คิ้วโครเมียมคาดยาวอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขานะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมสปอยเลอร์หลังสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ป้ายทะเบียน หกกไก่กไก่ หกสองเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยแท้นะคะ จากทางโตโยต้านะคะ บอกเลยว่าสวยนะคะ เข้ากับสีตัวรถมากๆนะคะ คุณลูกค้าขา สวยจริงๆนะคะ คันนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะ คุณลูกค้าขา บอกเลยนะคะว่าภายในเนี่ยสวยสุดๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้นะคะ ฝั่งประตูคนขับนะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าขา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวยๆเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนแปดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับ แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นนะคะ จอ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธนะคะ ใส่ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุคือใช้ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ เบาะนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเบาะหนังสีดำแท้จากโรงงานนะคะ เบาะไม่มียุ่ยไม่มีขาดนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยนะคะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่านะคะ คันนี้นะคะ เปิดป้ายแดงเนี่ยเฉียดเฉียดล้านอยู่นะ คุณลูกค้าขา ตัวนี้ล้านล้านนิดๆเลยนะคะ แต่ที่บริษัทเรานะคะ ขายเพียง ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้นะคะ ภายในนะคะสวยนะคะ สวยเลยนะคะภายในเบาะไม่มีขาดไม่มียุ่ย นะคะ หลังคานะคะพรมด้านในนะคะพรมหลังคาไม่มีรอยอักขระนะคะเรียบเนียนใสกริ้งเลยนะคะคุณลูกค้าขา นะคะคันนี้นะคะสวยนะคะมีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะคือได้ออกไปนะคะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยตัวนี้สวยอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขา โตโยต้านะคะอัลติส หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ ชุดแต่ง S Sport รอบคันนะคะคันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาท นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าขา รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะใครสนใจตัวนี้นะคะสามารถจับได้เต็มฟรีดาวน์นะคะออกรถศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะคุณลูกค้าขา จองแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ เตรียมเอกสารไว้เลยที่บ้านนะคะเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งหาถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากมาดูรถ ด้วยตัวเองนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า บริษัทของเรานะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะหรือมาแล้วบอกได้เลยว่าติดต่อเซลล์เอมมี่นะคะหรืออยากโทรสอบถามเพิ่มเติมโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรถเข้าใหม่ดีๆในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ